ไม่ใช่หน้าที่ของบริษัทมหาชนนี่คือเอกสารที่ผมเคยทำเกี่ยวกับการเรี่ยไรเงิน กรมการปกครองแต่ว่าผมจะไปส่งที่กระทรวงมหาดไทยวันอังคารนี้ผมจะดูพรุ่งนี้ก่อนว่าจะทำอะไร ขอให้ดำเนินการนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษกรณีเรี่ยไรเงินโดยผิดกฎหมาย นายทันกวินรัฐวัฒน์อังกูล ผมเคยทำก่อนหน้านี้ แล้วก็มีการลงนาม โดยอธิบดีกรมการปกครองสำนักการสอบสวนและนิติการ ส่วนทะเบียนและสมาคม แม้ว่าจะไม่ใช่มูลนิธิแม้จะไม่ใช่สมาคม แต่อยู่ภายใต้การเรี่ยไรเงินโดยกรมการปกครอง ต้องตรวจสอบ2เรื่องคือคุณณวัฒน์เอาสิทธิ์อะไรเพราะคุณเป็นบริษัทมหาชน เรื่องที่2คือการเปิดบัญชีและใช้บัญชีนี้ กรรมการบริษัทรู้หรือไม่ ถ้ากรรมการบริษัทรู้ผมเอาทั้งกรรมการนะครับ นี่แหละผมถึงบอกว่า คุณอย่าไปแหย่เขา คุณอย่าไปรังแกเขา เพราะถ้าคุณรังแกเขาดิจะบอกนะครับธกส.สังกัดอะไรจะเล่าให้คุณฟัง ผมตรวจสอบไปแล้วผมลองโอนเงินไปแล้ว และจะชัดต่อเช็คต่อด้วย ว่าการที่คุณโอนเงินให้กับครอบครัวทหารที่เสียชีวิตทั้งหมด15คน คุณโอนอย่างไร เพราะถ้าโอนโดยใช้บัญชีนี้ คุณใช้กิจการนี้แล้วแบ่งจัดเก็บ คำนวณบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายหรือเปล่า เพราะมันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่อยู่ในกิจการของคุณ และคุณไม่ได้มีหน้าที่ในการรับฝากเงินไม่ใช่หน้าที่ของบริษัทมหาชน สรุปว่าคุณณวัฒน์เรี่ยไรจริง15ราย จ่ายเงินจริง ด้วยวิธีการจ่ายตรง ไปที่ทหาร15คนไปเอา หน้าที่อะไรไปทำการเรี่ยไรคุณโอนเงินเข้ามูลนิธิเขา หรือไปขอรายชื่อเขาอะครับสรุปว่ายังไงกันแน่ครับคุณณวัฒน์ คุณโกหกประชาชน หรือเปล่า แล้วคุณได้ขออนุญาตกรมการปกครองไหม การทำลักษณะอย่างนั้น คุณหวังผลอะไร จากการบริจาคไหม เพราะไม่ได้เข้ามูลนิธิ มันผิดระเบียบ ที่ทำเอาไว้